สวัสดีครับผม ต้นคนหากินนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ บ่าวต้นขี่รถผ่าน บอนที่บ่าวต้นเคยตีลังมิมครับพี่น้อง บ่าวต้นก็เลยลองแวะเบิ่งครับพี่น้องครับ กับมาอยู่คือเก่าครับพี่น้อง อยู่ต่ำๆครับพี่น้องครับ ไปลุ้นไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่า สิมี หัวน้ำอยู่บ่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ รังสวยๆครับพี่น้องครับ สีทองครับพี่น้อง แล้วก็ น้ำก็ มีอยู่ครับพี่น้องถือว่าน้ำมีหลายอยู่ครับพี่น้องครับ รังอย่างงามครับพี่น้องครับ ต่ำๆครับพี่น้อง หัวน้ำปิดตาครับพี่น้องครับ บ่าวต้นก็บ่ได้เอามีดเข้ามานำครับพี่น้อง ต้นใส่มือหักเอาเลยครับพี่น้องครับ เหนียวแท้ กินนิดหน่อยกันเหนียวครับพี่น้องครับ หัวน้ำยังช่วยครับพี่น้องครับ เห็นปะครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้อง พอกันข้างนอกครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้บาต้นกะ ห่อออกมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง รังสวยๆครับพี่น้องครับ น้ำหวานก็ถือว่า ได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ